อันนี้ง่ายมากเลยทรัมป์นะครับเขาก็ใช้ชักชักก็ออกเพราะเขาถึงเงี้ย ถ้าหากว่าชักเข้าแล้ว ปรากฏว่าตัวเองนะครับไม่ได้ตามที่ต้องการแถมยังถือผลกระทบเขาจะชักออกครับ ถูกครับแต่ถ้าหากชักเข้าแล้วเขาได้หมด นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะ เห็นว่าประเทศนั้นมีความสำคัญกับหรือไม่ถ้าไม่สำคัญพี่แกชักเข้านะครับชักออกหมดเลยเช่นเล่นงานโคลัมเบียแต่ขณะเดียวกันถ้าหากว่าชักออกแล้วปรากฏว่าให้ประเทศนั้นเล็กก็จริงแต่ต่อยนะครับเหมือนมดแดงเช่นแคนาดากับทางแคนาดากับเม็กซิโกนะครับนะในกรณีชักออกปั๊บต้องชักเข้าเห็นไหมครับถึงเลื่อนในตัว 25% นะจาก1เดือนมาสู่กูอะไรครับมาสู่เดือนมีนาเสร็จแล้วบอกว่าจะเล่นต่อไปเดือนเมษา ได้ก่อนไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยู่ที่ตรงนี้เพราะว่าทางด้านของแคนาดาก็มีการเล่นงานตอบโต้เรื่องของไฟฟ้าเรื่องต่างๆและพอ แคนาดาเล่นหนักเรื่องไฟฟ้าตอบสนองเขาก็บอกว่าจะเก็บ50นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่าทางด้านแคนาดาก็ใช้ลักษณะก่อนปั๊บแต่ก็มีการเพราะรู้จักเรื่องของนิสัยของทรัมป์ต้องแสดงเพราะจีนก็เหมือนกันครับเล่นงานนะครับคุณเล่นงานผม10ไม่พอเล่นอีก10ตอนนี้จีนก็มีการเล่นงานเขากลับนะฮะเรื่องไหนครับเอาตรงที่เป็นเรื่องของ พวกอาหารน่ะเพราะเกี่ยวข้องกับฐานเสียงของเขาตั้งแต่เรื่องของถั่วเหลืองตั้งแต่เรื่องของอะไรครับ เรื่องของ พืชผลการเกษตรเพื่อให้เขากระทบต่อฐานเสียงเขาเหมือนกับที่เขาเคยเรียนรู้ให้ทรัมป์เนี่ยจะต้องมีการอะไรชักออกต้องมีการชักเข้าทางด้านแคนาดาทางด้าน สหภาพยุโรปเช่นเดียวกันก็กำลังจะเล่นงานแบบเดียวกันนะครับในสินค้าที่กระทบกับเรื่องของฐานเสียงของเขาเพราะฉะนั้นอันนี้ของรู้เลยครับว่าถึงทรัมป์ถึงจุดหนึ่งถ้าหากว่าทำสงครามไปถึงจุดหนึ่งเป็น negative sum game คือพังทั้งคู่เขาจะต้องอะไรครับชักเข้าทันทีเลยเพราะฉะนั้นสองประเทศนี้กำลังดำเนินมาตรการในลักษณะที่ รองรับว่าถ้าทรัมป์เล่นอย่างนี้จะยอมเขาอย่างเดียวไม่ได้เพราะต้องทำให้เขามีความรู้สึกเจ็บและวิธีการที่ทำให้เขาเจ็บคือสร้างแรงกดดันต่อฐานเสียงนะครับในรัฐที่มีรัฐรีพับลิกันเป็นที่สมาชิกหรือสสหรือเป็น governor นะครับให้เป็นส่วนที่เล่นงานเขา นี่คือเหตุผลว่าโทนก็งงไปหมดให้ตกลงเอาอย่างแง่ครับทำไมเศรษฐกิจของทรัมป์ถึงเอาแน่เอานอนไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งว่าทรัมป์กำลังเล่นงานในลักษณะชักเข้าชักออก เป็นลักษณะที่เขาเอามาใช้ในด้านของอะไรครับเรื่องของการเจรจาในระดับของธุรกิจได้ แต่พอมาเล่นในระดับใหญ่ มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่เขาว่าเลยครับ เพราะในธุรกิจมันเป็นเรื่องของชักเข้าชักออกนะครับสองบริษัท แต่ว่านี่มันเกี่ยวข้องกับสังคม เกี่ยวข้องกับทั่วโลก เพราะสิ่งที่ทรัมป์ทำยังไม่เคยมีประสบการณ์ทรัมป์จริง ๆกำลังทำในสิ่งที่ตัวเองนะครับ ก็ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ เพียงแต่มีความคิดที่ว่าตัวเขาเองสามารถเล่นงานตรงนี้ได้ มันเป็นลักษณะของ over confidence จนกระทั่งขณะนี้เรื่องเขาเลยวุ่นไปหมด ประเทศต่างๆ ราคาหุ้นตกลงมาอย่างหนักเลย เห็นได้อย่างครับ เพราะนี้ก็เป็นตัวอย่างที่อธิบายว่าสิ่งที่เขาทำและก็คนที่เขา ร่วมมือด้วยก็เป็นพวกที่ใช้อุดมการณ์เป็นตัวตั้ง ไม่ใช่หมายก็เป็นคนที่เก่งหรืออะไรต่างๆ ใช้อุดมการณ์ของขวาจัด แล้วมองอันนี้เป็นตัวตั้งนะครับ ไม่ใช่เป็นคนที่มันเก่งอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาเพราะพออุดมการณ์เป็นตัวเอามาใช้กับชีวิตจริง มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด แต่ยังไงก็ตามก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มันยังไม่ใช่บอกว่าจะนำไปสู่โอ้โห ปัญหาเยอะแยะ ต่อสิ่งที่ต้องดูก็คือทรัมป์เองเมื่อมาเจอปัญหาแต่ต้องมีการชักเข้านะครับ เพราะฉะนั้นในการชักเข้ามาถึงจุดหนึ่ง มันก็อาจจะทำให้เกิดสถานการณ์แจ่มชัดขึ้นนะดุลยภาพตัวนี้นะครับ ก็คงจะเห็นได้อีกหน่อย แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ ตัวทรัมป์เองก็ยังไม่รู้ เพียงแต่อยู่ในช่วงรอยต่อชักเข้าชักออกนะครับ อย่างที่เราได้เข้าใจ แต่มาถึงจุดหนึ่งว่าพอมาถึงจุดหนึ่งก็พอจะเห็นชัด ชักเข้าชักออกจะจบที่ตรงไหน มันก็จบได้สองสามทาง ทางที่หนึ่งจบในลักษณะที่เศรษฐกิจโลกขยายตัวในอัตราที่ช้าลง อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับขยายตัวช้าลงโอเค แต่ถ้าเป็นที่ร้ายขึ้น อเมริกาเกิด recession นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแต่ถ้าเป็นข่าวที่ร้ายหนัก ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าไม่น่าถึงขนาดนั้นนะ เพียงแต่พูดเปรยๆไว้ แต่ว่าโอกาสจะเกิดมีน้อยนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าไม่มี เพราะว่าในโลกนี้ไม่ลอยคือเป็นไปตามของผู้อำนวยการ WTO บอกว่า เฮ้ย คุณทำสงครามการค้า ดีไม่ดีจะเกิดวิกฤตแบบ The Great Depression 1929 นะ ตามไฟตามไป ไปที่สุด โอ้โห วิกฤตขนาดนั้นนำไปสู่เรื่องของฮิตเลอร์ขึ้นนำไปสู่สงครามโลก แต่ไอ้ฉากทัศน์ที่3เนี่ยนะครับโอกาสจะเกิดคงไม่มากนักนะครับเรียกว่าน้อยกันแล้วกัน แต่อาจารย์ก็ไม่อยากจะบอกว่าเฮ้ยทุก ฉากทัศน์ต้องพูดได้ครบ เพียงแต่ฉากทัศน์ที่เป็นไปได้คือฉากทัศน์ที่1กับ2ก็คือยังไงโลกจะต้องยอมรับเศรษฐกิจโลกจะขยายตัวอัตราที่ลดลงและก็การค้าโลก แต่ถ้าร้ายแรงกว่านั้น อเมริกาจะเจอปัญหาเรื่องของอะไรครับ เรื่องของ recession ซึ่งอันนี้เป็นประเทศใหญ่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตัวทรัมป์เอง ก่อนหน้านี้สัก2-3วันก็มาพูด แต่ตอนนี้เริ่มบอกไม่ใช่เห็นไหมชักเข้าชักออกแล้วบอกไม่เป็นนะครับ แต่ว่าโอกาสที่คุณมองยังมีอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่ชัดว่าจะไปสู่ตรงนั้น เพราะต้องมาดูอีกทีว่าสถานการณ์จากเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตีความหรือลงความเห็นทางดังหนึ่ง ติดตามต่อไป เพียงแต่ฉากทัศน์จะมีทั้งหมด 3 ประการที่อาจารย์ได้พูดถึง โอกาสที่เป็นไปได้คือ 1 กับ 2 ครับ